รู้แล้วทำตกใจ ล่าสุด เชียร์ ฑิฆัมพร อันฟอลแฟนหนุ่มไฮโซ สืบเนื่องจากประเด็นที่เพจดังเจ๊มอยร้อยแปดเผย มีคู่รักมาดเท่เขาอันฟอลกันอีกคู่ละนะ เนี่ยๆ จะมีคู่เลิกเงียบกันอีกละหรา ล่าสุดวันนี้ สิบเจ็ด กรกฎาคม หกสิบหก ข่าวบันเทิงช่องแปดรายงานว่า ไปสืบมาไปส่องมาคู่หนึ่งไปตามสืบมาว่าคู่ที่เขาอันฟอลโล่กันอะมีใคร แต่อยู่ๆก็นิมิตขึ้นมา เชียร์ ฑิฆัมพรเขาดูมาดเท่ๆ แต่ก่อนเขาเล่นบาส ไหนลองไปส่องซิเขายังฟอลโล่กันอยู่หรือเปล่า อันไปแล้วจริง เชียร์กับบิ๊กเนี่ยเห็นปะ เชียร์อันฟอลโล่ไม่มีพี่บิ๊กแล้ว แต่พี่บิ๊กยังตามเชียร์อยู่ ก็มีบอกกันว่าไม่ค่อยเห็นสองคนนี้มุ้งมิ้งกันมาสักพักละ รูปคู่ล่าสุดคือเดือนมีนา หลังจากนั้นก็ไม่มีการลงรูปคู่อะไรอีกเลย เรื่องเลิกเราไม่ฟันธง แต่คู่ที่อันฟอลโล่กันคือคู่นี้แหละ ทั้งนี้เมื่อ สามถึงสี่ เดือนที่ผ่านมาประมาณเดือนมีนาคม ก็มีการให้สัมภาษณ์คุยกันว่ามีแผนเรื่องอนาคต อย่างไรก็ตามรอฟังจากปากทั้งคู่อีกครั้งนะคะว่าจะเป็นอะไรยังไงเอ่ย มือลั่นไปเองหรืออันฟอร์ ต้องรอสาวเชียร์ออกมาพูดเองจ้า